สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ้าโอเค
ค่ะแม่ค่ะ
เราอยู่ที่ตลาดพิบูลมังสาหารนะคะ วันนี้เรามาช้อปปิ้ง พาแม่ยายสอมาซื้อเห็ด ถ้าอยากกินเห็ดอันนี้เห็ดปวกด้วยนี่เด้อ เห็ดปวกเพิ่นว่า120เพิ่นว่า120 บาทกับ120คือเหมือนกันจ้ะ เมื่อวานก็หาเห็ดอยู่หน้ามื้อนี้ก็มาหาเห็ดอยู่ตลาดพิบูลฮ่า อย่าเจอ อุ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เห็ดอิหยังเนี่ย
เห็ดผึ้งตองผึ้งอีตัน
เห็ดเผิงอีตัน50 บาทเพื่อนๆจ้าสนใจไหม ตลาดพิบูลมังสาหารค่ะ50 บาท50 บาทว่าถามมาแพงบ่แพงดอกเก็บเองบ่เป็น นี่80อันนี้ก็เห็ดดงโงกใช่ไหม
แม่นค่ะ
เห็ดดงโงกได้นะเพื่อนๆจ้าเห็ดดงโงก บ่กล้าหยิบของเพิ่นดอกมันสิมุนอุ้ยปุ้ย นี่คือเห็ดตกงอกนะจานละ80 บาท ว้าว อีกบ้านหนึ่ง โอ้ยห่อน เห็ดคุณแม่นี่เห็ดอะไรเนี่ยดอกใหญ่มากเลยคุณแม่
อ๋ออันนั้นเห็ดเผิ่ง
ป๊าดเดี๋ยวเห็ดเผิง อุ้ยคุณแม่นี่เห็ดอีหยังเนี่ย
เห็ดเผิ่งติ้ว
อู้ดูสิเห็ดเผิงเตี้ยว เธอเห็ดเผิงเตี้ยวที่ตลาดพิบูลมังสาหารนะใช่บ้านฉันเองนะเนี่ยเมื่อวานฉันเก็บเห็ดอยู่ที่ไร่กะหลงนะวันนี้ฉันมาเก็บเห็ดอยู่ที่ตลาดพิบูลมังสาหารจ้า เบิ่งเห็ดถ่ายอีแม่เราไปซื้อบักหมากแล้วอยู่ โอ้ยสะร้อน นี่นะคะโอ้ย อุ้ยเห็ดม่วนนี่ประมาณว่ามันอยู่ท้องเขาอันบ่แม่
บ่เห็ดบ้านเฮานี่นะบ่ทันมีเขาดอกบ้านแถวบ้านคำสมิง
ฮะ
บ่ทันมีเขา
<laughs> โอ้ยถ้าตลาดบุญทลิก
บ่
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ของเห็ดละโงกเป็นคดี
อือหือ สะออนเห็ดแห้ง เราไม่มีปัญญาขึ้นเขา หรือไปหาแล้วก็มาตลาดนี่ละมันบอกว่า ง่ายดี
โอ้ยบ่ขึ้นก็อย่าไปมันเถอะพี่น้องเอ้ย
เมื่อยมันไหมเนาะ
ยางคือสิลงมาได้เขาเห็นเขาไปนำเขาเจ้าปีนั้นโอ้ยเขาก็
อุ้ย ป้าดเห็ดยังแม่
ตายจนเมื่อย
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดเผิงอีตันได้เนี่ย
อันนี้เห็ดเผิ่งอีตันอันนั้นเห็ดละโงก
มันบ้านไหนลองสัมผัสเห็ดเผิงอีตันอยู่ แม่ป่านี่มันเถ่าแม่เนี่ย
อันนี้มันเฒ่า
ผักแพรวใช่ไหมแม่
แม่
ใช่ฉันจะผักแพรว มันเถ่าอะแม่นี่แม่เดี๋ยว
แม่นเขาจะเอาไปเฮ็ดเชื้อ
เพื่อนๆจ้า อ๋อเขาจะไปทำเชื้อมันเท่าแล้วอ๋อเห็ดเผิงอีตัน บ้านกันบักร้ายนึง เดี๋ยวจะไปดูบ้านนั้นก่อนนะแป๊บนึง เหมือนกันแหละ
อันนั้นร้อย
อืม บ้านนี้ก็หลายค่ะบ้านนี้เห็ดเผิงอีตันโอ้ย เป็นตะกรุบๆเนาะ
เฮ็ดจังได
มันเป็นจังไหนคือหลายแต่เห็ดนี่ฮะ คุณน่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจ้าคือกันนั่นล่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยนะ กรุบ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 
ไว้ใหญ่มาให้ข่อยได้ติข่อยบ่มี
เพื่อนๆจ้า
ตัวไหนจ๋าตัวไหน
แป๊บนึงขอถ่ายรูปแป๊บนึง
จ้าจ้า
หาแม่มันมาเอาเห็ดอยู่ อ๋อนี่เด้มาแล้ว
ยังบ่ได้มาหา
เพิ่นเด้แม่เห็ดปวกเพิ่นว่า120เบิ่งสิล่ะ
ไหน
นั่นไง นี่เด้ โอเคไหมเออเอาโอเคไหมหรือยังไง
โอเค
บ่โอเคบ่เอาสร้างวะทำไมไม่โอเคล่ะไม่อยากได้เหรอ
เฮ็ดพออย่างไร
นางแม่ที่สนิทอะ
เอา
20 บาท
เอา
อยู่ในถุงแม่น่ะ
เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดผึ้งแดงแกงแซ่บ
ว้าย เห็ดผึ้งแดงก็บ่เกิดที่หน้าเลยวะ
โอ้ยหายากก็เลยทำไมนะ
ฮะ
พี่หน่อยมัน
เห็ดผึ้ง
แม่แต่หัวยัง250ถึงกันครับผม
มันสีน้ำขาวเนาะแม่นบ่
แม่มีได้ปูเป็นแผลไม่ติดปู
ลูกก้อนหินบ่
แม่นก่อน
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเห็ดนะคะเพื่อนจ้า โว้ย
เอาเอาต่อไปก่อน
งานที่บริมาทายไล่
ก็เห็ดทานบ่เนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจังมาฉีดไปเลยตอนนี้เฮ็ดหัวก่อน ไปไปไปเฮ็ดหัว
อุ้ยอันนี้อุ้ย โอ้โห อุ้ยขายาวมากเลยนะ อุ้ย เห็ดค่ะเห็ดค่ะเห็ด อุ้ย อุ้ย คือสิหวานเนาะ
ไปนี่แม่ไปนี่ โอ้ลูกที่นี่คือเป็นจังซี่
อื้อหือ
เป็นจังได๋ยัง
ไปหกดอก
โอ้
ในอ้อหนึ่ง
เก็บจะผู้บ่
เก้าฮะ
ปลาต้องบุญตรีที่น่าจะรวย
อุ้ยเขาบอกว่ามาแต่ทางอันนี้ล่ะอันนี้ก็มันก็ไปเก็บนั่นนะ
น่าจะรวยมีอยู่สองที
อุ้ย
เก็บมาให้หนูเขาว่ามาแต่ฟังทางนี้ล่ะแต่ว่าเฮ็ดบ้านเฮา
น่ากินมากเลยนะ
จานละร้อย
แม่เป็นผู้
นี่แม่
นั่นน่ะ
จ้ะ
อัน
ร้อยเดียวแม่ตัวนี้ตั้ง200ก็ปวดหัวขามือเอ็นแข็ง
กินยากินยา
อันหมูว่าด่างเฮ็ดหมูยงสีติดอ่ะมันขาแขนขาหมูกัน
ให้ละโงกออกหลายบ่ว่า
โอ้ยหมู่บ้านขาย10 โลข้าวเดียว
ป๊าด
หมูก้อนนี่สาวโล
200อ่ะ อันนี้150
แม่
เห็ดหมดอีตันอีเผิงเลย จ้าเฮ็ดผึ้งขาวผึ้งไข่เอา นี่เห็ดหยังเขาถามนี่ เฮ็ดผึ้งขาว อยู่ได้30 บาท
ตลาดเห็ด
นี่เห็ด
เห็ดเผิงอีตัน
ไปเขาไข่อยู่หั่นนะบ่พากันซื้อ
ฮะ
ได้
เออสนักย่างผลก่อนตั้งใจ
60ค่ะ คนซื้อเห็ดเขาไข่ที่นี่บ่นางหนู อันเฮ็ดเขาไข่เยอะนี่บ่มีจ้า
โอเค พาแม่สอมายางตลาดเห็ดพิบูลมังสาหารเพื่อนๆจ้ะ ซออยากกินเห็ดไข่นะเพื่อนๆจ้ะ
ทำไมลูกแม่แม่
เอาเห็ดบานคือบ่ขาย
บานก็ขาย
ญี่ปุ่น
จานละ 100จ้ะ
นี่ดิ
เพื่อนๆจ้า จานละ 100 เลยเด้อ
นี่คือบ่จก
ประเดิมประเดิมอยากได้ดอกบานบ่
นี่ได้ดอกบานเขาเยอะแม่
ดีใจว่า
โอ้ย
ขายตุ๊ปู
มาแม่
เอาไปป่นแม่ เอาคือเลือกของเพิ่น เพิ่นสิบ่ว่าบ่
บ่ บ่ บ่ว่าดอก เลือกเอา
เอาคือใจดีแท้
ประเดิมลูกแม่
ซื้อ 500 มื้อนี้คันบ่ถึกขาย
แม่
โอ้ย ให้อยู่ขายนี่ 5 บาทก็ขายเลย
เห็ดไข่ เห็ดไข่
ใครไม่รู้ว่า
เออ ใครไม่รู้
ฮะ โลละ 400 ครึ่งโล 200 ได้หลายหลาย
ขายดีนี่แม่
ได้หลายมันเบา
เอาเป็นโลนั่นละแม่ เอาเป็นจานมันได้น้อย 20 ค่ะ
กินว่าเบิดดอกมาหลายโพด
20
ตัวนั้นบ่
แม่น ซื้อซอยลูกแม่แม่
บ่
ซื้อซอยแต่ว่าบ่ แต่ว่าซื้อหลายโพดกินบ่เบิด
แล้วเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
นี่จักบาท